ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาว SASIKARN THIPBORDEE รหัสนักศึกษา 6250110013 ค่ะ สาขา ICM ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนการแก้ปัญหาการเข้า subnet ในเครือข่ายแลนค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันที่โจทย์นะคะ จงแสดงการวิเคราะห์หาสาเหตุที่ทำให้คอมพิวเตอร์ในรูปไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ พร้อมทั้งแสดงวิธีการแก้ไขให้คอมพิวเตอร์สามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ให้เราดูที่เราเตอร์กับ PC นะคะ แล้วก็สังเกตที่ gateway ค่ะ ว่ามีหมายเลขเหมือนกันหรือเปล่านะคะ PC ของ gateway นะคะ คือ 172.20.80.62 นะคะ แล้วก็ส่วนเราเตอร์นะคะ 172.20.80.62/27 ค่ะ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ gateway มีค่าตรงกัน ต่อไปจะเป็นการตรวจสอบ Subnet Mask ค่ะ ค่ะ Subnet Mask นะคะ จะเห็นได้ว่าเราเตอร์กับ PC มี Subnet Mask เหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็คือทับ 27 นะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเช็ค CIDR ของทั้งคู่นะคะ CIDR ของทั้งคู่ก็คือทับ 27 นะคะ ค่ะ CIDR นะคะ ทับ 27 นะคะ ค่ะ จะเขียนเป็นเลขฐาน 2 นะคะ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 จุด 1 2 3 4 5 6 7 8 จุด แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็จุดนะคะ 1 2 3 แล้วก็ตามด้วยเลข 0 อีก 5 บิตค่ะ 2 3 4 5 ค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็ไปดูกันที่บิตนะคะ ตรงนี้ก็คือ 8 บิตนะคะ แล้วก็ 8 บิตเหมือนกันค่ะ แล้วก็ 8 บิต ตรงนี้คือ 3 บิตนะคะ ส่วนข้างหลังนี้ก็คือ 5 บิตค่ะ ค่ะ จากนั้นก็คือจำนวนของ Host ID นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเขียนเลขของ CIDR ให้อยู่ในเลขของฐาน 10 นั่นเองค่ะ ส่วนถ้าเป็น 1 ทั้งหมดก็รู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือ 255 นั่นเองค่ะ จุด255 แล้วก็จุด255 ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ต้องทำการคำนวณออกมานั่นเองค่ะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือให้ทำการยกกำลังด้วยน้ำหนักแล้วก็คูณ 1 นะคะ แล้วก็นับเป็น 0 ถึง 7 ก็เป็น 2 กำลัง 7 แล้วก็คูณ 1 แล้วก็บวก 2 กำลัง 6 แล้วก็คูณ 1 แล้วก็บวก 2 กำลัง 5 แล้วก็คูณ 1 ค่ะ ส่วนที่เหลือก็คือ 0 คูณ 0 ก็ได้ 0 เราไม่ต้องคลิกก็ได้นะคะ ค่ะ เมื่อคำนวณออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเท่ากับ 255.255.255 แล้วก็ 224 นะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ Subnet Mask จะตรงกันนะคะ แล้วก็อยู่ในวงแลนเดียวกันด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการหาค่า Network Address ของเราเตอร์นะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปหา Network Address ของเราเตอร์นะคะ Network Address ก่อนหน้านี้เราก็ได้เช็คไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า Gateway ตรงกันแล้วก็ Subnet Mask ก็ตรงกันนะคะ แล้วเราก็จะเช็ค CIDR แล้วก็อยู่ในวงแลนเดียวกันนะ 172.20.80.62/27 นะคะ ค่ะ ก็ Subnet Mask นะคะ ก็อยู่ที่เราได้หามาแล้วนะคะ ก็คือ 255.255.255 แล้วก็ 224 นะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปหา Subnet Address กันนะคะ เราจะทำการหา Subnet Address Subnet Address ค่ะ Subnet Address ของเราเตอร์นะคะ ค่ะ วิธีการคิดนะคะ ให้นำเลข 172 มาลบหาโดยใช้เลขยกกำลังนะคะ แปลงจากเลขฐาน 10 เป็นฐาน 2 นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น 2กำลัง 7 แล้วก็ 2กำลัง 6 2กำลัง 5 2กำลัง 4 2กำลัง 3 แล้วก็ 2กำลัง 2 2กำลัง 1 2กำลัง 0 ค่ะ แล้วก็จะมาคิดกันมาเป็นตัวเลขเลยนะคะ แล้วก็คือ 128 64 32 16 8 แล้วก็ 4 2 1 ค่ะ เราก็จะนำเลข 172 นะคะ มาลบดูนะคะว่าเราจะลบได้หรือเปล่านะคะ ค่ะ ก็ 172 นะคะ จะนำมาลบเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็นำ 172 ไปลบนะคะ ถ้าลบได้ให้ใส่เลข 1 แต่ว่าถ้าลบไม่ได้ให้ใส่เลข 0 ค่ะ 172 ลบ 128 ได้นะคะ ใส่ 1 แล้วก็เหลือ 44 นะคะ แล้ว 44 ลบ 64 44 ลบ 64 ไม่ได้ก็ใส่ 0 นะคะ ส่วน 44 ลบ 32 ได้นะคะ ก็ใส่ 1 เลยนะคะ ค่ะ ก็เหลือ 12 นะคะ 12 ลบ 16 ไม่ได้ใส่ 0 ค่ะ 12 ลบ 8 ได้นะคะ ก็ใส่ 1 นะคะ แล้วก็เหลือ 4 ขออภัยค่ะ เลข 1 ค่ะ 4 ก็ลบได้นะคะ ก็ใส่เลข 1 เลยค่ะ แล้วก็เหลือ 0 หมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ 0 ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำมาแอนกับ 255 ได้เลยนะคะ ค่ะ วิธีการ AND 25 ก็คือการที่นำ AND กับเลขฐาน 2 ของ 255 เลยนะคะ ก็คือเป็น 1 หมดเลยนะคะ 1 1 1 1 1 1 1 1 แล้วก็นำมา AND กันเลยนะคะ 1 AND กับ 1 ก็ได้ 1 นะคะ 0 AND กับ 1 ก็ได้ 0 1 AND กับ 1 ก็ได้ 1 0 AND กับ 1 ก็ได้ 0 นะคะ 1 AND กับ 1 ก็ได้ 1 ค่ะ 1 AND กับ 1 ก็ได้ 1 ค่ะ แล้วก็ 0 AND กับ 1 ก็ได้ 0 0 AND กับ 1 ก็ได้ 0 ค่ะ ค่ะ จะเห็นว่านะคะ การที่เราไป AND ก็คือเราจะได้เลขเหมือนเดิมนะคะ ได้ค่าเดิมก็คือค่าของตัวมันเองเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะไปใช้ 62 ไป AND นะคะ ก็คือตัวที่มีปัญหาอยู่นั่นเองค่ะ 62 นะคะ ตัวนี้นะคะ 62 นะคะ ค่ะ เราก็ไม่ต้องยกกำลังแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็นำหมายเลขเดิมที่เราได้หามาแล้วนะคะ 128 64 32 16 8 4 2 1 เราก็นำเลขมาลบกันเลยนะคะ 62 ลบ 128 ไม่ได้นะคะ ก็ใส่ 0 62 ลบ 64 ไม่ได้ค่ะ 62 ลบ 32 ได้นะคะ เราก็ใส่เป็นเลข 1 เลยค่ะ ขออภัยค่ะ 62 ลบได้นะคะ 62ลบ32เหลือ 30 นะคะ 30ลบ16 ก็ได้นะคะ ก็ใส่เลข 1 เลยค่ะ 30ลบ16เหลือ 14 14ลบ8ได้นะคะ ใส่เลข 1 ค่ะ 14ลบ8เหลือ 6 6ลบ4ได้นะคะเลยใส่เลข 1 เลยค่ะ ส่วนเหลือ 2 นะคะ2ลบ2ก็ได้นะคะ ใส่เลข 1 แล้วก็หมดแล้วก็ใส่ 0 เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปแล้วก็จะนำมาแอนนะคะ แอนนะคะ เราก็จะมาแอนด้วยเลขฐาน 2 ของเลข 224 นะคะ ก็คือจุด224นะคะ ก็จะเป็น 1 1 1 แล้วก็ 0 0 0 0 แล้วก็ 1 นะคะ ค่ะ ก็จะเป็น 0 and 1 ก็ได้ 0 นะคะ 0 and 1 ก็ได้ 0 1 and 1 ได้ 1 1 and 0 0 0 แล้วก็ 0 แล้วก็ 0 แล้วก็ 0 ค่ะ ค่ะ ก็เป็นดังนี้นะคะ ที่เราแอนได้มาก็มี 1 ตัวนะคะ ที่เราต้องหาค่าออกมานั่นเอง ก็คือ 0 1 2 3 4 5 6 7 ตรงนี้ก็จะเป็น 2 กำลัง 5 คูณ 1 นะคะ ก็เท่ากับ 32 นะคะ ค่ะ 32 นะคะ แล้วก็กลับมาที่ subnet mask ของตัวเราเตอร์นะคะ ก็ได้เป็น 172.20.80 ที่เราได้มาก็คือจุด32 นั่นเองนะคะ เราก็ได้คำตอบของตัวเราเตอร์แล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็มาหาตัว PC ต่อเลยนะคะ ก็จะเป็นค่ะ Network Address นะคะ เราก็จะดูที่ IP นะคะ ค่ะ IP ก็คือ 172.20.80.65 นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือ subnet mask นะคะ เท่ากับ 172.20.80 จุด แล้วเราก็ให้เราทำแบบเดิมนะคะ ก็คือเอาหมายเลขของ subnet mask นะคะ มาหานะคะ เพื่อหา subnet address นะคะ ก็คือ 65 นะคะ เท่ากับ 128 64 32 16 8 4 2 1 นะคะ ค่ะ แล้วก็นำมาลบกันเลยนะคะ ก็ลบไม่ได้ก็ใส่0เลยค่ะ แล้วก็ลบได้นะคะ ก็เหลือ 1 ก็ใส่เลข 1 ก่อนนะคะ แล้วก็เหลือ 1 1ลบ32 ก็ไม่ได้นะคะ ใส่ 0 แล้วก็ 0 0 0 0 แล้วก็ 1ลบ1ได้นะคะ ก็ใส่เลข 1 เลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็นำมาแอนเหมือนเดิมเลยนะคะ นำมาแอนค่ะ แอนกับ 224 นะคะ เลขฐาน 2 ของ 224 ก็คือ 1 1 1 1 แล้วก็ 0 0 0 0 0 นะคะ ก็ 0 n 1 ก็ได้ 0 1 n 1 ก็ได้ 1 แล้วก็ได้ 0 แล้วก็ 0 นะคะ แล้วก็ 0 ค่ะ 0 0 แล้วก็ 0 เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าก็ตรงนี้มีเลข 1 อยู่ตัวนึงนะคะ แล้วก็จะมาทำการหาโดยการใช้เลขน้ำหนักของมันนะคะ คูณด้วย 1 ก็จะเป็นให้นับจาก 0 1 2 3 4 5 6 นะคะ ก็จะเป็น 7 นะคะ ก็จะเป็น 2กำลัง6นะคะ คูณ1ค่ะ2กำลัง6คูณ1 2กำลัง6คูณ1ก็ จะเท่ากับ 64 นะคะ แล้วเราก็มาเขียน subnet กันต่อเลยนะคะ ก็จะได้เป็น .64 นะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ subnet ของเราเตอร์กับ PC นะคะ ของเราเตอร์นะคะ กับ PC นะคะ อยู่ต่างกันเลยนะคะ subnet อยู่คนละ subnet กันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ แก้ปัญหากันนะคะ เพื่อให้เครื่องสามารถ ที่จะ ต่ออินเทอร์เน็ตได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปก็คือการแก้ปัญหาให้เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะคะ ก็เพราะว่าก็คืออยู่ subnet คนละ subnet กันเลยนะคะ ไม่ตรงกันก็เลยเชื่อมไม่ได้นะคะ ต่อไปก็ให้เราทำให้ subnet มีค่าเดียวกันก่อนนะคะ ก็คือให้เราทำการ ก็คือทำให้ subnet มีค่าเดียวกันก่อนเลยนะคะ ทำให้ subnet มีค่าเดียวกัน ค่ะ ก็โดยการที่เราจะ หาจำนวน host ก่อนนั่นเองค่ะ หาจำนวน host จาก CIDR นะคะ ก็คือทับ27 นะคะ เมื่อเราเอามาเขียนเป็นเลขฐาน 2 นะคะ ก็จะได้เป็น 4 5 6 7 8 จุด แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ จุด 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ แล้วก็จุด 1 2 3 แล้วก็ที่เหลือเป็น 5 บิตเป็น 0 เลยหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ 5 บิตนะคะสำหรับ host แล้วก็ตรงนี้เป็น 27 บิตค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหาจำนวนของ host ก่อนนะคะ ก็คือ 5 บิตนะคะ ก็จะเท่ากับ 2 กำลัง 5 แล้วก็เท่ากับ 32 host นะคะ ก็จะได้เป็น 32 host นะคะ แต่เมื่อเรานำไปใช้จริงๆ มันจะหักลบไป 2 นะคะ ก็คือ subnet address แล้วก็ broadcast address นั่นเองค่ะ 32 ลบกับ 2 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 30 เลยนะคะ อันนี้คือ subnet address นะคะ ที่หักลบไปอะค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกอันที่หักลบไปก็คือ broadcast address นะคะ broadcast address ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปแก้ที่ subnet นะคะ ให้เราเตอร์กับ PC เนี่ย ให้อยู่ในวงแลนเดียวกันนะคะ ค่ะ ให้เราเริ่มที่เราเตอร์ก่อนนะคะ เราก็เริ่มกันที่เราเตอร์กันเลยค่ะ เราเตอร์นะคะ ให้เราเตอร์นะคะ ก็เป็น subnet นะคะ subnet address นะคะ เท่ากับที่เราหาได้มาเลยนะคะ ก็คือ 172.20.80.32 ค่ะ ค่ะ ให้เราบวกเข้าไปอีกนะคะ ก็เป็น 31 นะคะ เพื่อให้เรามีค่าเท่ากันนะคะ ก็บวกไปเลยค่ะ 31 นะคะ ก็จะเท่ากับ 63 นะคะ แล้วก็เขียนในช่วงของ broadcast address นะคะ ก็จะเป็นถึง 172.20.80.63 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองเขียนช่วงหมายเลข IP ที่สามารถใช้ได้จริงนะคะ ก็จะเป็น 172.20.80 จุด ตรงนี้นะคะ ที่ไม่สามารถเป็น 32 ได้ ก็เพราะว่าตรงนี้ใช้ไปแล้วนะคะ ก็เลยต้องเป็น 33 นะคะ ส่วนตรงข้างหลังนี้ก็จะเป็น broadcast address นะคะ ก็จะเป็น 172.20.80.62 นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็ต้องถอยหลังไป 1 ค่ะ เพราะว่าเป็นของ broadcast address ไปแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราต่อไปเราก็จะไปแก้ไขของ PC กันนะคะ Subnet address นะคะ ค่ะ เท่ากับ 172.20.80 จุด แล้วก็ตามด้วย 64 นะคะ ค่ะ แล้วก็จะบวกอีก 31 นะคะ บวก 31 ค่ะ ก็จะได้เป็น 95 นะคะ ก็มาเขียนช่วงของ broadcast ต่อเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็น 172.20.80 แล้วก็จุด 95 นะคะ แล้วเราก็จะไปเขียนของช่วงหมายเลข IP นะคะ 172.20.80.65 นะคะ ก็ถึง 172.20.80.94 นะคะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นหมายเลข IP ของ PC เลยนะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ หมายเลข IP นะคะ ของหมายเลข Subnet Address นะคะ จะเห็นได้ว่าอยู่กันคนละวงนะคะ ค่ะ ให้เรานำมาแก้ไขนะคะ แก้ไขที่หมายเลข IP ของ PC นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นการแก้ไขหมายเลขของ PC นะคะ แก้ไขหมายเลข PC นะคะ เท่ากับ 172.20. แล้วก็ 80 แล้วก็จุด 33 นะคะ แล้วก็ 172.20.80.61 นะคะ ก็ได้นะคะ ก็คือจะให้อยู่ระหว่างของเราเตอร์นะคะ ก็จะเป็น 33 ก็ได้ หรือว่าจะเป็นของ 33 ก็ได้ หรือว่าให้มันอยู่ช่วงที่ว่าเป็น 55 60 แล้วก็อะไรก็ได้นะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะ แค่นี้ก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ